บนคอมยังไม่มีไลน์ทำอย่างไรครับผมทำให้เราเล่นไลน์บนคอมได้นั่นเองครับผม เดี๋ยวเราไปดูกันเลยเนาะว่าจะมีวิธีการดาวน์โหลดและติดตั้งอย่างไรนะครับผมแต่ สวัสดีครับผมมาริดหรือชัยครับใครใช้ไม่ใช้หรือชัยครับผมนะฮะไปเลยครับขั้นตอนแรกครับให้พิมพ์นะฮะเข้าเบราว์เซอร์นะแล้วก็พิมพ์ว่า ไลน์ ครับผม โอเคแล้วเราเข้านี้ฮะ ไลน์ ดอท มี นะครับผมเป็นเว็บของ ไลน์ โดยตรงเลยนะครับผมเพราะว่าจะมีความปลอดภัยและน่าเชื่อถือมากกว่าเว็บอื่นๆนั่นเองนะครับผมนี่มาเป็นของ ไลน์ โดยตรงเนาะหลังจากนั้นพอเราเข้าแล้วนะครับผมตรงนี้ฮะเห็นไหมฮะตรงนี้มีปุ่มว่าดาวน์โหลดครับผมมีปุ่มว่าดาวน์โหลดนะครับผม Windows หรือของคอมนั่นเองนะครับผมให้เรากดคลิกได้เลย ครับผมแล้วรอสักครู่หนึ่งนะครับตรงนี้ฮะ เห็นไหมฮะตรงนี้พอดาวน์โหลดเสร็จแล้วเออเป็นสีเขียวของโลโก้ของ ไลน์ แล้วเนาะแล้วหลังจากนั้นเราก็กดคลิกได้เลยครับผมแล้วก็กดโอเค ต่อไปแล้วก็ตกลงไปครับผมแล้วก็รอเขาติดตั้งสักครู่หนึ่งนั่นเองนะครับ โอเคเรียบร้อยแล้วนะเนี่ยการติดตั้ง ไลน์ เสร็จสมบูรณ์ ไลน์ ติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับผมกดปิดไปเลย รอสักครู่หนึ่งนะฮะโอเคก็ขึ้นมาแล้วไหมครับผมหลังจากนั้นเราก็กรอกอีเมลกรอก password เข้าได้เลยเนาะหรือบางคนก็ใช้วิธีการเเข้า ไลน์ ผ่านการสแกน คิว อาร์ Code นั่นเองนะครับผมมาริก็มีวิดีโอด้วยนะครับผมเดี๋ยวมาริก็จะทิ้งวิดีโอให้เนาะว่าวิธีการ เข้า ไลน์ โดยการสแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้ทำอย่างไรนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวมาริทิ้งไว้ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับผมยังไงก็ไปดูกันได้ นะครับผมหากมีข้อสงสัยยังไงครับก็ฝากมาสอบถามมาริที่ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้นะครับผมหรือว่าอยากจะ สอบถามอย่างอื่นก็ได้นั่นเองนะครับผมวันนี้มาริขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
บัลลิขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ ฝากติดตามด้วยเนาะ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และกดระฆังดังตุ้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 งไปเลยนะครับผม โอเค
Amazing!